สวัสดี FC kaison Chanel ทุกท่านครับ วันนี้ kaison Chanel พา FC มาชม การปลูกเทคนิคการปลูกกะเพราครับ เป็นกะเพราไว้เก็บ ยอดนะครับ เก็บยอดขายครับ นี่ครับ กะเพราครับ ปลูกลงแปลงดินเลยนะครับกะเพราครับ เป็นพืชที่ปลูกง่ายครับ เหมาะสำหรับ นะครับปลูกขายครับ ส่งร้านผัดกะเพราไก่กะเพราเนื้อครับ นี่ ทำให้เขาแตก กิ่งได้เยอะครับ เมื่อเขางอกขึ้นมาเราเด็ดตรงกลางครับนี่ครับ ตอนที่เขาแทงยอดขึ้นมาเด็ดตรงกลางเขาก็จะแตก กิ่งแขนงนี้ครับ แตกดีมากครับ ต้นหนึ่งก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี่ครับมี11กิ่ง11ยอดครับ เราก็สามารถเก็บ ให้เขาแตกออกมาอีกครับนี่ครับ เทคนิคการปลูกครับ ให้กะเพราแตกยอดดีครับ ใบนี้ครับใหญ่มากครับ กลิ่นนี่หอมนะครับ FC ครับดูครับ น่าผัดกะเพราจริงครับหอมมากครับ ปลูกไว้ตัดยอดนะครับ FC ครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับช่วงอยู่บ้านนะครับ เราก็ปลูกผักไว้กินกันครับ FC ครับ โดยเฉพาะกะเพราเนี่ยครับ มีประโยชน์นะครับ ต้านลมพิษ แก้วิงเวียนครับใช้ได้หลายอย่างครับประโยชน์ต้านสมุนไพรครับ เป็นผักที่อยู่คู่บ้านคู่เรือนของ คนไทยเรามาช้านานครับ ฝาก FC ช่วยกดแชร์กดไลค์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ